มื้อนี้ทางสาวแต๋วก็มาช่วยทางโรงเรียนเพิ่น ขุดดินออกจากหน้าห้องเนาะ เพราะว่าดินมันก็หลายเกิน
จริงก็เปาะดี เปาะนึงอะไรอีกทีเปาะ ก่อนแห้งแจงลงมา
เออลูกปานเนาะ
ก็เปาะ เดี๋ยวนี้น้ำก็กินกินเกลือคนเดียว ไฟนั่นตัด
เฮ็ดบันไดพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบช่างก็มีกันอยู่สามสี่คนเนาะ ขึ้นอัดทวนแหน่ อ่า เฮ็ดบันไดแหน่ครบก็หงอยก็เหี่ยวไปมาน่อมต้อมแต้มเนาะ
บ้านก็เริ่มมาบ่ครบ
แต่เก่าก็ป๊าดมาแต่เก่าก็พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมเพรียงเฮียงหน้าก็สามัคคีกัน มื้อนี้ก่อแล้วบ่พอมื้อนี้
แล้วแล้วนี่
อืม เปิดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านดงหมากยางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเบิดซุหม้องซุบ่อน บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของสาวบุญหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งทางโรงเรียนบ้านดงหมากยางเนาะ ก็บ่ได้มาหลายมื้อพอสมควรเนาะ ก็ บ่รู้ว่าทางช่างอัดทวนแล้วหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลัง ก่อบันไดเนาะ บันไดหน้าห้องเรียนพี่น้องเอ้ย แต่ก็อัดทวนหน้าเนาะ ส่วนทวนข้างอัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อัดทวนหน้าตอนนี้ก็เนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเนาะ ก็
คนก็บ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ
ก็จะมาเป็นส่วนน้อย ก็ส่วนหลายก็ช่างแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงผู้เพิ่นปะบ่ถิ้มเนาะ ผู้ปะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนดินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนดิน เตรียมที่จะ ปรับหน้าดินอีกเนาะ
โอ้
เพราะว่า
ทางนี้มันสูงโพด
มันสูงเลย พูด
ต้องได้ส่วนตลอดนะนี่เนาะ คิดว่าสิเอาสูงๆเลยบ่แม่นเนาะ ต้องปรับใหม่อีก
ไปยังไงมันของมันสูงเลยได้ดอกโอ้
คิดว่าคิดว่าเอาดินประมาณส่ำนี้สินะ
นั่นแหละ
สิเทกันเปื้อนบ่บัดนี้พ่อ
เดี๋ยวจะเห็นข้างในแล้วก็เขาเทกันเปื้อน
อืม ก็เลยต้องตักดินออก
ออกมันสูง
โอ้ค่านี้ว่าอาจจะเทนะ
นั่นแหละ
เอา
เอา เอาเอ่อ เด็กทางเลยเนาะ
นั่นแหละ
อืม อ่ะเพิ่นสิ
อันนี้มันนุ่มเลยกัน
สิเอาประมาณนี้เนาะ เทกันเปื้อน
โอ้ยอยู่ดีมีแฮง
ทางนี้ดีเอาไม้เอาเนาะ ทางทางนั้นก็
ป๊า
สนิทเลยทางนี้เอาไม้
แอนเจล่า
จักมื้อจักสิแล้วนี่พ่อ
เขาเขาจะเรียกนี่เลย แฟนกีฬาเขาเมื่อนี่
อ๋อ
แฟนเก็บกันในในจับ
โอ้เสียวแฟนนั่นตีใส่อีก
นั่นแหละ
อืม คนเฮ็ดบัดน้อยลงน้อยลงอะเนาะ
โอ้ย ผู้หนาวเนี่ยกับพวกนี้
<laughs> พูดนะ
ผู้บ่สบายกับพวกนี้เลย
โอ
อากาศเสียหนาวๆเลยบ่มือไข้ก็คือมือไข้
้ อืม หนาวเกินเฮ็ดเวียกลำบากบ่
อืมนั่นแหละเนี่ย
คือเป็นไข้เป็นไอเนาะหนาวสั่น
ครบเลย บางคนก็ลูกบ่สบายเอาลูกเด้อ บางคนก็โอ้ยหางัวได้แต่ว่านนี่คนงัวเชิงกันไป แต่ขาดแล้วอยู่เพียง
โอ้
ผู้ไปบุญคืนนี่บ่ว่า
หิวนอนบ่
แจ้งนอนนี่อะไรก็
มันช่วงเดือนนี้มันแบบมีงานหลายเนาะ
เอา นั่นเลยเนาะ
มีบุญบ่อยู่บ้านเมื่อคืนนี่
ฮะ
มีบุญบ่อยู่คืนนี่
ในบ้านเนี่ยนะ
แม่น
เออวันในใจอยากมีทุกวันหากว่าสิป้อมกันมึงเฮียนนี่น่ะเด็
บุญไสซะ อ๋อ
ตลองมึงเฮียนเนี่ยกับบุตรตัวเก่าเด้อ
ทางนี้นี่มันสิ ชวนไปแบบนี้ชวนไปทางค่ำๆเนาะ
โดย
ให้เป็นคนสุขบ่ดิ
เออใส่ลูกหลานเขาพนมนี่แล้ว
บัดผู้หนุ่มก็มาน้อยบัดนี้เนาะ
ก็ได้แต่บอกเขานะ
ยังสาวส่ำน้อย
ว่า นี่เด้อ
จะน้อยเขา
อารมณ์ดีแท้น่ะ
มีผู้มักม่านทานให้หรือมีเขาผู้เอาผู้เลยแล้วไม่
เออ
ใช่
ได้ใช่แหละ
โตแลบ่
อันนี้กำลังเขาหันแห้งให้เขา จะเรามีผู้มักม่านทานเขาไปกับเมื่อบ้านเขาแล้วเลย
เอ้า
บ่คันนี้น่ะคันเอาลูกกับเมียเนี่ยเมื่อเฮือนผัวแล้วบ่
เออลางเทื่อเขาก็จะเมื่อเฮือนคนลางคนก็สู้กับบุ้ยคนสู้ก็ดี
โอ้
ชวนไรก็ผู้ชายเขาอีกก็อยากเอาเมื่อแล้ว
ย่านบ่ เออย่านว่าฮีตคองเพิ่นไว้ว่าคันเอาแล้วต้องเมื่อเฮือนผัวโลดสินะ
เออผู้เมื่อก็เมื่อผู้อยู่ก็อยู่
แต่ว่าคะดองนี่ส่ำเก่าบ่เมื่อกับอยู่น่ะ
อืมคือกันเนาะ
ฮะยก
แพงได้ติ
สู้ก็ตั้งหาก
โอ้
เมื่อบัดตั้งหากแล้วค่ะเมื่อดิ
อืม
เอาไก่ชี กินกันไหมอีกตัวเมื่อ
เป็นบางหมู่บ้านเนาะชนเผ่าเราเทิงกะเทิงนี่ก็สิ
กันว่า กันมาชูนี่นี่ก็แต่งชูนี่ดิ
ทางผู้ชายนี่สิได้อยาก
บัดเมื่อก็แต่งเมื่อกันว่าแต่งทีเดียวนี่ก็อยากเอาเมื่อก็เมื่ออยากชูก็ชูนี่ก็แต่งทีเดียวก็ ทำมาเมื่อแล้วว่าฉันจ้ะ
ตอนแรกผู้ชายจะน้อยพอทาเว้านะ ตอนนั้นมันเป็นวัยรุ่นนี่มาใช่แต่ว่าจังหน่อยเขาสิเล่นนะผู้บ่าวก่อน
เห็นไหม ลังเทือกับไปนะผมเอาแล้วไม่ได้ใช้แล้วบัด
บ่ได้ใส่ ไปเลยเอาในใจ
อ่าไปเลยบ่มาเพิ่นว่า
อย่าเล่นเด้อย่างเอาเด้อมันสิเมื่อยฉันก็ให้เพิ่นเอารถมารับเอา
ไปไปบอลเขาตัวกันได้เขามัก ตัวเขาบ่มักเขาไป
เยอะธรรมดาแล้วไป
ทางสร้างเพิ่นก็หนาวเนาะ
เอา
แล้วผู้เพิ่นมักเอาผู้บ่มักเอาไป
นอนพิงแดดตากแดดพี่น้องเอ้ย
บอลมักนี่มันไวได้ว่าน้อยนึงก็ใจลายได้บอลมัก
อาบแดด
กันบอลมักนี่เฮ้ย ชับมือมาว่าเขาก็เฮ้ยเป็นลังเลย
ว่าหาเขาว่าว่าหา
บ่พอคือว่าเมื่อก่อนนั่นคือว่าขึ้นขึ้นเรือนสร้างบ่สร้างผู้ใดอะน่ะ
ใช่
คือว่าขึ้นนำบ้านที่เปิดตู้ดังๆน่ะคือว่าขึ้นเรือน
เออคืนเพื่อนน้องน้องชาย
ขึ้น สร้างผู้ใดอะน่ะ
อันนี้แหละ ชาวเฮ็ดเพื่อนนั่น
อืมเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้สร้างผู้ขึ้นเรือนน่ะ
เราไม่ได้มาได้
บ่ได้มาจะไปใช้
คือไป คนได้ไปบ้าน
อืม
ผู้แค้น
ไปผูกแขนลูกหลานเหรอ
อืมคือว่าได้เดือนทองเนาะ
หาเงินแทบบ่ทันนะเนาะ
งานแต่งสิหลาย
โอ้งาน
โอ
ว่างานแต่ง
้งานผูกแขนยืนกับพ่อฮอดนะพ่อมือ เปลี่ยนอะไร
โอ้ทางแม่เฒ่าก็มานั่งให้กำลังใจลูกใจหลานบ่หรือว่ามานั่งเฝ้า
ลานแน่ลูกเอ้ย
มานั่งเฝ้าพ่อเฒ่าบ่
เออ
ใช้ผู้ใดพ่อเฒ่าว่ะอ่า
แม่เฒ่านี่บ่มีพ่อเฒ่าเด้
โอ้มีอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อืม
นั่งเบิ่งลูกหลานเฮ็ดนี่แหละ
เออ
ก็ได้เฮ็ดนำลูกหลานได้ก็เฮ็ด
โอ้ใช้ลูกหลานแม่เฒ่าผู้ใดอะน่ะ
แม่นหมดแหละนี่นะ
โอ้หลานเจ้าบ่อันนี้ไง
แม่นน่ะ
โอ้ เจ้าเฮือนใกล้บ่คือว่าได้มาตลอดแม่เฒ่า
ฮะ
เจ้าอยู่เฮือนอยู่ใกล้บ่คือว่าได้มาตลอด
วู้ อยู่ทางใต้
อืมเพราะว่าคือมาแต่ละเทื่อคือส่วนหลายเห็นเจ้าหั้นน่ะ
มาเฮ็ดนำลูกหลานนั่นแหละลูกไปหาเงินเลยก็มาลงเฮ็ดนำหมู่
บ่บัดคนอื่นเด้ซะคือมื้อนี้คือเงียบแท้มื้อนี้ส่วนหลายมีแต่สร้าง
อืม
ยันว่าบัดเจ้าคือมาตลอดน่ะคือคนชาวบ้านผู้อื่นเด้
มาแล้วลูก ไปหาเงินแล้วมาลง ไปหา เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเลยก็เฮ็ดบ่ได้บ่มีผู้ลงเลยก็ลง
เอาบัดผู้อื่นเด้ซะคือบ่มาชาวบ้านผู้อื่นน่ะ
ฮะ
คนอื่นเด้คือยังบ่เห็นมา
มาบ่จักเลยเจ้าข้าวเวียกก็ว่า
เออคือค่าเวียกก็คือว่าค่า
เจ้ามีคนใช้แม่บัดบ่มีคนใช้
ค่าก็คือว่าค่าหลายคนแท้คนเบิดบ้าน <laughs>
ว่าแล้วก็จะขุดมันขุดก้อยหรือว่ายังบ่จักดู
อืม
เจ้ามีเวียกหรือว่า
พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง
ว่าเจ้ายังบ่ได้ขุดมันเจ้าลงหลายคน
ทางสร้างกำลัง
หาเงินนี่แหละ
เตรียมที่จะอัดทวนทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อัดทวนหน้า พวกทางนั้นก็ส่วนดินควันกุ้มพี่น้องเอ้ย มันก็ลมแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ควันเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะปกติก็เป็นวันจันทร์ก็อ่านักเรียนก็จะ หลายสนกันแซวๆเนาะมื้อนี้ก็มีแต่สร้างแล้วก็ชาวบ้านเนาะมาออกแรงงาน ทางโรงเรียนก็เงียบมื้อนี้เนาะพู้นแหละมื้ออื่นเนาะพี่น้อง นักเรียนเพิ่นมาก็อาจจะ ม่วนซื่นโฮแซวเนาะหลายผู้หลายคน ทั้งครูแน่เนาะครูก็สองคนพี่น้องเอ้ย อ่าทวนข้างคือว่าอัด ปิดสำเร็จแล้วเนาะเหลือแต่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แม่นได้เทกัน เทกันเปื้อน อ่าตักดินออกก่อนเนาะส่วนดินออกก่อนแล้วก็ จะเทเทกันเปื้อนหน้าห้องเรียนเนาะแต่ว่าสร้างอีก ส่วนก็แม่นจะ เฮ็ดบันไดพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบสร้างก็มีกันอยู่สามสี่คนเนาะ ขึ้นอัดทวนแหน่อ่าเฮ็ดบันไดแหน่แล้วก็ อยากเทกันเปื้อนแหน่เนาะ คนบัดน้อยพี่น้องเอ้ย จักอันใดเนาะ จักสิเฮ็ดอันใดก่อน มันก็เลยเวียกงานก็เลยประมาณนี้แหละเนาะ ส่ำที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางผัวนายบ้านเพิ่นบัดขึ้นไปอัดทวน ทางช่างผู้นี้บัด อ่า ก่อบันได เพราะว่าการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ อ่า ชาวบ้านก็เริ่มมาบ่ครบก็หงอยก็เหี่ยวไป มาน่อมต้อมแต้มเนาะ แต่เก่าก็ป๊าดมาแต่เก่าก็พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมเพรียงเฮียงหน้าก็สามัคคีกัน แต่ว่าพอโรงเรียนใกล้จะแล้วแล้วเนาะ คนก็เริ่มบางเริ่มหงอยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มแบบขี้คร้านไปแล้วว่าซั้นซะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาน้อยเนาะ ผู้มาก็มา ผู้บ่มาก็มา มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ การเฮ็ดเวียกรวมพี่น้องเอ้ย มันบ่คือเราจ้างหรือว่าได้เงินเนาะ มันก็สิแตกต่างกันเนาะ ถ้าเฮ็ดเวียกรวมนี่ ถ้าผู้หนึ่งบ่มาบัด ผู้มาบัดรู้สึกว่าน้อยใจเนาะ มาบัดเมื่อย ผู้บ่มาบัดสบาย ก็สิว่ากันประมาณนี้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้มาหงอยมาเหี่ยว
ต้นมันเนี่ยเนาะ
เฮ็ดเวียกก็เริ่มหงอยเริ่มเหี่ยวไปแล้วเนาะ มาบ่พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ป๊าด เกิบก็บ่ใส่ ขุดดินให้ลูกให้หลาน
นั่นแล้วก็น้อยเมื่อบ้านเก่า บ่ได้กด ไปเพื่อลูกหลานโอ้ยบ้าน
ขี้ดินก็เอาใส่หลายเกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องมาขุดเสียเวลาอีกเนาะ ถมเกินขอบเขต คือทางในก็ขนออกมาก็หลายพอสมควร ก็เลยต้องตักออกหลายพอสมควรเนาะ ทางในห้องเรียน อ่า พอห้องเรียน อ่า เทพื้นสำเร็จก็ต้องมาตักทางหน้าอีกพี่น้องเอ้ย คนก็สิประมาณนี้แหละเนาะ คน อ่า ชาวบ้านที่เฮ็ดก็มีกันห้าคน แล้วก็ช่างก็มีห้าคน เป็นสิบคนมื้อนี้เนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย สิบคน บาดสุดท้ายเดือนสามห่มโพเนาะบัดนี้ คือเพิ่นว่าแหละเนาะ <laughs> คือคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแหละเนาะ บางไปบางไปเดือนสามห่มโพ คนเป็นร้อยเป็นพันก็แบบนั้นแหละเนาะ คือเพิ่นว่า คือ อ่า คนโบราณเพิ่นมักเว้าเนาะ คนมีบุญมีเบิด หลายหลายคนเนาะ บัดสุดท้ายเดือนสามห่มโพพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือกันแหละเนาะ ตอนทำอิฐก็ดกหนาเนาะ ต่อมาก็เริ่มบางไปบางไป เหี่ยนไปเหี่ยนไป คือแต่ละมื้อน่ะเพิ่นบ่ได้ประกาศบ่ว่าให้มาแต่ละมื้อต้อง อ๋อ ประกาศคุมื้อ โอ้ แต่หากแปลว่าเพิ่น เขาอาจจะคิดว่าโรงเรียนแล้ว หรือว่าเริ่มเมื่อยเริ่มหยังไปแล้วเนาะ
บ่แน่นอนนำเขาบ่จักนำเขา
กาดก็บ่มาแหละเนาะ
แล้วดอกหลายคนก็เห็นอยู่
อืม
พอแล้วดอกแล้วเขาก็เห็นคือกัน
แต่หากคันบ่มาแบบนี้นี่ต้องเฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นน่ะ
เขาก็ยากแท้จังลำพบ้าน
ต้องได้เก็บเงินบ่หรือว่าปรับใหม่
จังลำพบ้านที่ว่านั่นแหละว่าอยากเก็บเงินก็เก็บก็ได้
อ๋อ ถ้าว่าเป็นแบบนี้นี่ก็ผู้มาก็เริ่มบ่อยากมาแล้วมาแต่ละมื้อบัดมีแต่ผู้เก่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเวียกรวมเด้
เป็นนั่น แม่
สบายดีเด้อ
นายสบายดี
ถ้าเป็น
คือหลานนอนอยู่หั่นคิดว่าบ่สำบายว่าถาม
ร้านอันนั้นน่ะ
โอ้หลาน
ลูกตัวนี้ค่ะตัวนั้นร้านร้านเฮือนตัวนั้น
ถ้าว่าเจ้าบ่ได้มาทุกมื้อเนาะเจ้านี่เนาะ
คอยเฮือนติด
โอ้ก็สิหนีก็หนีบ่ได้เนาะ
เด้เจ้าของต้นนี่
เฮือนติดกันเลยรีบวิ่งมาได้คือเขาหาใครได้เขา เขาไปได้
เขาเงินไกลเนาะ อันนี้เจ้าสิหนีไปไสอันนี้
ปิดประตูไว้ในเฮือนบัดเฮาบัดจะออกมานอกจ้าเนาะอย่างเต็มบ้านอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ มาก็เป็นเรื่องนี้แหละ แล้วได้น้อยกับใครแล้วไม่ได้ขายได้ใช้ช่อยกัน เขาผู้แมนเขาผู้ลงใกล้เขาเฮือนใจเขาก็บ่ลงมา เขาไปอยู่ใกล้พัน
ไผดีกได้อะไรดีกไปนะเนาะของแนวนี้โอ้ยเนาะบ่ว่าอยู่ไสเนาะอันนี้
ในบ้านข่อยก็คือกันนะ
เข้าไปนะได้ไม่อยากนะเขา
ทางก็บางคนก็มาก อยู่เจ้าของก็บ่มาก็มี บ่น้ำบ่ไฟก็บ่ให้ก็มี หนีนะว่าบ่อยู่เรือนลูกบ่สบายบัดทางอยู่เรือนบัด มา ขายหา
เนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละเนาะทาง อ่าชาวบ้านมาเฮ็ด มาเฮ็ด โรงเรียนก็เนาะมันก็เลยบ่ค่อยคืบหน้าเนาะถึงว่าเวียกงานมันจะใกล้จะสำเร็จใกล้จะแล้วเนาะแต่ว่า ประชาชนบัดมากันน้อยลงเนาะชาวบ้านก็เลยเฮ็ดให้เวียกนี่ช้าลงเนาะคันว่าอ่าชาวบ้านนี่มาส่ำเก่าเนาะแต่ละเทื่อคือตอนที่มาถ่ายตอนที่โรงเรียนยังบ่ทันมุงหลังยังบ่ทันโบกทันสาบนี่ ก็สิเฮ็ดให้โรงเรียนนี่แล้วไวเนาะแต่ว่าอันนี้ พอหลังจากโรงเรียนโบกแล้วขึ้นหลังคาแล้ว อ่าทางชาวบ้านเพิ่นบัด เริ่มบ่ค่อยมาก็มาเทื่อห้าคนสิบคนเนาะเฮ็ดให้เวียกงานช้าลงพี่น้องเอ้ย ถ้ามาคือแต่เก่านี่เนาะก็เฮ็ดให้โรงเรียนนี่ คือสิแล้วแล้วเนาะเพราะว่าการเฮ็ด ตีเพดานอ่าขึ้นไปอัดทวนก็คือแบบต้องมีผู้จับไม้ยื่นไม้ให้เนาะคือคือต้องมีคนช่วยอยู่ทั้งตะลุ่มตะล่างเฮ็ดให้เวียกงานว่องไวเนาะอันใดที่แบบว่าช่วยทางช่างเพิ่นได้ก็ช่วยเนาะช่วยกันจับช่วยกันยื่นก็สิเฮ็ดให้เวียกงานนี่ไวขึ้นเนาะ อันใดที่เอ่อทันแร่เอาแร่ทันทรายเอาทรายทัน ทันหยังก็จับอันนั้นเนาะก็สิช่วยกันแล้วไวอันนี้คือแบบ ทั้งช่างแล้วก็ชาวบ้านสี่ห้าคนช่วยกันเนาะก็สิเฮ็ดให้เวียกงานนี่ช้าลงพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก่อนนี่ป๊าสามัคคีกันเนาะ อ่าบัดตอนนี้เหลือประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยโรงเรียนก็เลยมาแต่ละมื้อก็ยังแบบบ่ค่อยคืบหน้าปานใดเนาะเพราะว่าคนน้อยเนาะส่วนช่างก็มีกันอยู่ห้าคน นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้เนาะผู้มาช่วยสร้างก็สิได้ ช่วยสร้างเพิ่นเก็บบล็อกเนาะถ้าว่ามากันหลายคนบัดผู้ร่อนทรายแหน่ผู้หิ้วปูนแหน่เนาะก็สิเฮ็ดให้ไวขึ้น เอ้นางนี่ก็เริ่มเมื่อยเริ่มหงอยแล้วนี่เนาะ แม่นบ่นาง มามาทุกมื้อบ่เจ้าน่ะ
บ่
อืม เมื่อยบ่มื้อนี้
ฮะ
เมื่อยบ่ มื้ออื่นนี่มาบ่มื้ออื่นนี่
มา
อืมเรือนใกล้บ่เจ้าหรือว่าจั่งใด
บ่ได้ใกล้
อืม <laughs> จักปีนี่
สิบสี่ปี
มีผู้บ่าวแล้วบ่นี่
บ่
เป็นผู้ชายจะน้อยจะเปิดใจให้น้องบ่สาวหลายเปิดใจหาผู้บ่าวต่างประเทศบ่
อืมยังบ่ทันมี
เอาเดี๋ยวนอกเพิ่นก่อน
อย่าฟ้าวมีเด้อหาเงินหาคำให้พ่อแม่ก่อน
เจ็ดสิบปีก็ฮับได้มาแล้วประธานหลังใกล้ก็มีสาวจะน้อย คือว่าได้แถวบ้านนั้น
สร้างก็เริ่มหงอยแล้วคนก็เริ่มน้อยไปน้อยไปแล้วเนาะ
อย่างยัง เปิดใจเนาะเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเปิดใจคืออีหยัง
มื้อนี้ก่อแล้วบ่พอมื้อนี้
แล้วแล้วนี่
ก่อนเนาะ
อืม
กอดอ้อยจอย แล้วไป
งอดออดแอ
ก่อแล้วละมื้อจักมื้อหน้าพู้นแหล้วจั่งสิได้อันนั้นเนาะมีมีแต่ก่อ
แต่เขา ยังเขาใช้เขาว่า
ก่อขันไว้
อายุเจ็ดสิบบ่หรือเจ็ดสิบปลายบ่เอาเมียอายุสิบสี่สิบห้าปี
ประตูพายบ่
ใช่ไหมหรอ
แม่นแล้ว
เห็นเบิ่งอ่ะโอ้
ประตูพาย
วาสนาเราก็ช้ำนั้นนี่
ประตูพายประตูโกด
เออแม่นบ่ล่ะพวก
วาสนาพ่อเฒ่าเด้ซะ
วาสนาเราบ่เท่าเรานะ เรา
ของชาติเราแต่ชาติแต่ปางโคตรนะวะ
อันนั้นแหละจังหวะ
พ่อเฒ่าก็สะออนเลาอยู่บ่
โคตรมาเป็นผู้ว่าฉันน้อย
ฮะ
เจ้าน่ะสะออนเลาอยู่บ่
จอนอยู่หักบ่จอน
เอ้าคือว่าแนวนั้น
เออจังหวะวาสนาแล้วตัวเองหันเว้าก็อยู่เว้าหัน ยอมแล้วคะแนนเลยแต่
ยอ
แต่เขายังได้ก็เอาบ่ได้นะ
โอ้ยอมเขาแล้วเจ้าน่ะ
ยอมแล้ว
โอ
ยอมยังย้อมมีแต่ยอมอยู่เลยบ่จักแนวยอม
ยอมแล้วหาเงินหาทองแล้วสิบ่มีไง
โอ้
เอาเบิ่งเงินไหม
อ๋อเว้าเรื่องเงินบ่ยอมน่ะ
เอาเอาเรื่องเงิน
โอ
ภายหน้า
้
วันนี้คันเขาเอาเอาวันนี้บ่แม่นนะบ่เอาอันนั้นน่ะ เขามันจะได้เงินเขาผู้นมมานะ
เขาสิเอาไปหยังผัว
แล้วเขาผู้เฒ่าวันสิได้อิงกันสิได้อยู่ว่า
เขาบ่เอาแล้วผัวเฒ่าไปเฮ็ดกับข้าวให้กินน่ะเนาะ
บดเงินนี้ จะน้อยเขาว่าโอ้ยจะนั่นนะก็จะได้อีนี่ก็จะได้
อืม
แล้วเฮานี่สิเฮ็ดแซมไหนสิได้นี่
ก็บ่ติเพิ่นดอกเนาะเอาผัวเฒ่าไปว่าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายก็บ่ไหวแบบนั้นเนาะคันเอาผัวเฒ่าไปเอาแต่เงินให้จ่ายก็โอเคอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ อันนั้น เอา บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
คันมีเงินเลยโอ้ยสบายเลยอยากได้เลยตัวหนุ่ม เอาจะไรนั่นนั่นเอาขี่รถแล่นไปเอาเรื่อยๆนั่นจะไม่เหรอ
คือเฮาเฒ่านี่คันเอาเมียหนุ่มบ่คิดอายเขาบ่พ่อ เฮาบัดเฒ่านี่
อายก็อายก็บ่อายคันเรามีเงินน่ะไหน
เอายันว่าโอ้ยประมาณกับลูกตัวเองคือบ่อายบ่
โอ้ลูกมันมันก็
คะเนียมกะโตจักนี้บ่
แล้วลูกคันเฒ่าหัน
อืม
แต่ชาวมาอ่อนว่าคิดก็อายแล้วเฮาบ่มีแหละจะเอาไปไหน ได้ลูกได้เต้านี่สิเลี้ยงเขาสิกุ้มบ
อ่
เอ่อื
ม
นี่
ถ้าว่าถ้าว่าได้มาหลายคนก็
ก็
โดยโดยเอาเอาโลดเอ้ย
มีใบนานมีแทนไหนผู้เฒ่านั้นอายุเจ็ดสิบปีแล้วได้เมียอายุสิบสาม
เอาสู้ๆเดือนสามพบโพบัดนี้
มีนาอายุตัวนั้นหั่น
เอาสแตลมาบ่มื้อนี้ สแตลก็มา บ่ได้มาหลาย
โอ้
ให้ลูกสบายบ่ไว
เอา สัวป่วนมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ใส่กางเกงดำบัดนี้
ไปหัวหน้าเพิ่นเบิ่งได้เกไปบ่าวเตียงท้องบ่หัวหน้า
โอ้คือว่าแล้วเบาเตียงเพิ่นก็เห็นในคลิปเพิ่นเมื่อคืนนี่อะไปด่วนๆว่าซั่นเนาะ
โอ้เพิ่นอยากรู้ว่าอันน่ะฮอดขั้นใดแล้วประมาณนี้บ่สแตล
ถ่ายรูปให้เบาเตียงเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็ถ่ายเป็นวิดีโออะเป็นหยัง
แม่นมันจะได้เห็นคัก
จากหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเนาะ
เนาะ
แม่นเจ้าจับกล้องแบบนี้ถ่ายให้เพิ่นเห็นคักๆอันนี้เป็นรูปเจ้าต้องส่งหลายๆรูปเด้
ทางใต้เด้อนี่ทางเหนือเด้อบอกเบิ่นเอา
แม่นเจ้าต้องบอกเพิ่นเด้
ทางหน้าเด้อนี่ทางหลังเด้อเดี๋ยว
เออ
เออสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เออจักสองนาทีก็ได้
อันละข้างนี่
ได้
ข้างนี่อัน
ยาวหลายอย่างเรา
อัพทวนนี่หยังแล้วแล้วอะ
อัดทวนอีกหน่อยหนึงเนาะ
บ่เฮาบ่ปากก็ได้
เออ
เออถ้าบรรยายเอา
อ๋อ
เออให้ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองบ่
ให้เพิ่น
เลย
ฮะ
เอาเอาถ่ายถ่ายซะ
ขออนุญาตเด้อ
โดย
ถ่าย
อ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นให้สาวแต๋วมา ถ่ายภาพโรงเรียนให้เบิ่งเนาะว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะถ้าว่าทางบ่าวเตียงเพิ่นก็หลังจากที่ว่าเพิ่นพาลูกพาเมียเพิ่นไปเที่ยว
มาเห็น
ทาง ปากเซเนาะบ้านของบ่าวมี่เพิ่นเนาะก็ กลับมาก็ได้พาน้องสิงไซไปขอนแก่นอย่างด่วนเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบ่มีเวลาเวลามาเบิ่งโรงเรียนด้วยตัวเองเนาะ ก็เลยต้องให้สาวแต๋วเนาะ คนอยู่ในบ้านอ่าสาวแต๋วอ่า จะสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง สาวแต๋วคนสำคัญของบ้านเนาะบ้านดงหมากยางเนาะมา อ่าถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่ง ป๊าดควันทวนเทียนทวนเทียนพี่น้องเอ้ย อ่ะก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณา ให้สาวบุญหลายเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี
โอ้ย ลืมถ่าย